ขบวนพาเหรดเข้ามาแล้ว โพชัยเกม57โอ้สวยงามมากครับ การแต่งกายในส่วนของ ศูนย์การแสดงลำ ในโรงละครใหญ่ ตลาดสามตัว อีกครั้งนี้ประชุมอบรมบริมาแต่ว่าทรงตัวแทนพญานุ้ยมาแล้วของคำคุณครับสทพระคุณศรีวิทยาพร แก่ผู้ไทย ก็ช่วยแรง กำลังการและก็ต่างทุกประการ โพชัยนำโพชัย57ถ้า ลูกจักเป็นหลานหรอกป่านี่หลงไป <laughs> อ่ะหลงกันหลง สำหรับคำขวัญ โรงเรียนบ้านคำบงมาแล้ว โพชัยเกมตรงกลางโลกโอเคตำบลคำบะองโรงเรียนบ้านคำบงคำขวัญ ตำบลคำบะองรุ่งเรืองมันจะมั่นอย่างเดียวได้เขตมันอ้อยยางใหญ่ ถ้ำถิ่นไทยสวยงามเรืองนามพินประยุกต์ เที่ยวสนุกถ้ำมวยสาวสวยคำบะอง มาแล้วริ้วขบวนธงชาติ จุดเน้นศาสนาพระมหากษัตริย์ แดง <laughs> ธงสีเขียวแดง ธงสีต่างๆและขบวนนักเรียน ระดับของระดับกลุ่ม นี้ ด้วยกัน โรงเรียนไทย ตำบลโพสี ตำบลขามเตี้ยตำบล อาคาครับ โรงเรียน ในส่วนของขบวนพาเหรดของทั้งนักกีฬาของตำบล ขามเตี้ยครับ โอ้ย ตำบลขบงเข้ามาแล้วโพสีเข้ามาแล้วขามเตี้ยเข้ามาแล้ว ครับ ของโรงเรียนและการจัดการในการแข่งขันกีฬากลุ่มโพชัยเกมในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านภูเขาทองตามเข้ามาก็อยู่ในส่วนของตำบลคำพงอยู่นะครับนายเศรษฐพงษ์โนนเวียงแก่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเขาทองครับ นำมาแล้ว โรงเรียนบ้านโนนใหญ่ มันส้นกันครับการเก็บเกี่ยวข้าวปลาอาหารแต่ว่าโดยนายอาคมมันตรวจผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านของใหญ่และท่านทำหน้าที่ประธานกลุ่ม เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดการแข่งขันกีฬาโพชัยเกม57ในครั้งนี้ด้วยตามด้วยตำบลขามเตี้ย นำโดยโรงเรียนเมืองโพชัย สำหรับโรงเรียนเมืองโพชัยนั้นหัวเรือใหญ่ก็ท่านผู้อำนวยการ ย่ำเพนนังอยูเทิมบ่ใครบ่ดอกแต่ว่ากันให้พ่อไม่นี่ มันบ่ฟังกันละ ต้องขอขอบพระคุณ โรงเรียนบ้านพลเท่านาลาว ตำบลโพสีตำบลอาคะ และตำบลขามเปี้ยด้วยความยินดียิ่งในโอกาสนี้นะครับ โรงเรียน ท่านนายอำเภอโพชัยท่านสิทธิชัยเผ่าพันธุ์ให้ความสำคัญยิ่งกับบุตรหลาน ในส่วนของอำเภอโพชัยให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ในโอกาสต่อไปนี้กระผมใครขอกราบเรียนเชิญประธานกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัย ท่านอาคมมันตรวจได้กล่าวรายงานของการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยต่อท่านประธานในโอกาสต่อไปกระผมใครขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านนายอำเภอโพชัยที่เคารพอย่างสูงกับผมในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยประจำปีการศึกษา 2557 การจัดการแข่งขัน 1. เพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬากรีฑาของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยเพื่อไปแข่งในระดับอำเภอและระดับเขตพื้นที่ต่อไป 2. เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา 3. เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เป็นการส่งเสริม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 4. เพื่อพัฒนาทักษะการเล่น กีฬาชนิดต่างๆ 5. เพื่อความสนุกสนานร่าเริงสามัคคีในหมู่คณะ ในการแข่งขันในครั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายในการสนับสนุน งบประมาณในการจัดการแข่งขันเช่นคณะครูอาจารย์บุคลากร ในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัย ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้กล่าวให้โอวาท แก่นักกีฬา
สวัสดีทุกท่านครับ ท่าน อาคมมันตรวจนะครับหัวหน้ากลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัย ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติรวมทั้ง ลูกๆหลานๆนะครับ ทุกโรงเรียนของกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะ14 ตำบล 18 โรงเรียน 16 โรงเรียนนะครับ ก็เป็นการรวมกิจกรรมของเยาวชนที่หลักที่มากพอสมควร นะครับของอำเภอเรา การกีฬาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรม ประจำวันหรือส่วนหนึ่งของชีวิต ฝึกฝนจิตใจให้รักการออกกำลังกายครับร่างกายก็จะสมบูรณ์แข็งแรงเหงื่อออกนะร่างกายแข็งแรง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประการสำคัญที่สองเนี่ยก็คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะประการที่สามเนี่ย ถ้าน้องๆหนูๆได้มีแววมีทักษะสนใจที่จะฝึกทักษะ จนกระทั่งสามารถไปสู่ก้าวไปสู่อาชีพการทำมาหากินได้ แม้แต่น้องเมย์แบดมินตันอะไรก็รายได้ก็จะสูงนะการแข่งขันกีฬาก็ถือเป็นอาชีพได้นะเพราะนักเทนนิสต่างๆนะแทมมี่น้องแทมมี่น้องอะไร นะอย่างนี้ครับถ้าเราเป็นพื้นฐานกีฬาก็เป็นพื้นฐานนะครับที่จะก้าวไปสู่การมีอาชีพในอนาคตได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ สุดท้าย การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ ห่างไกลยาเสพติดในวันนี้ของกลุ่ม คำพระองค์ขามเปี้ยนะครับโพสี นะ อัคคำนะมาทีหลังสุดนี่เมื่อกี้หนึ่งใหญ่สุดหรือมั้งตำบลนี้นะตั้งใจที่จะเล่นกันอย่าง ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีจิตสำนึกของการเป็นนักกีฬาที่ดี สุดท้าย ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด การแข่งขันกีฬากลุ่มพัฒนาคุณภาพศึกษาโพชัยประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับขอบคุณมาก
เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการไปพบเพลิงกันเลยครับ โรงเรียน นายสุบรรณพิมลนิชแห่งเมืองที่5มิสเวล
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬาด้วยเต็มความสามารถ และมีน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
โพชัยเกม 57 การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัย ระหว่างวันที่ 13-14 พฤศจิกายน ด้วย ของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยไม้กระทากร วงดุริยางค์ ในนามโรงเรียนมีความสุข พลังงานของตำบลคำพะอง นำโดยโรงเรียนบ้านคำมงประชาราษฎร์บำรุง คำขวัญของตำบลคำมง คำมงรุ่งเรืองสดใสดงแม่เพจ เขตมันอ้อยยางใหญ่ ถ้ำสินชัยสวยงาม เรืองนามพินประยุกต์ เที่ยวสนุกถ้ำมวยสาวสวยคำพระองค์ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพานพุ่มธงชาติ เราด้วยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ธงสีของเรียนเขียวแดง กำลังเคลื่อนขบวนกันมานะครับธงสีของโรงเรียนอโม โอ้ ถ้วยรางวัลต่างๆทองคำนักกีฬา จากขบวนของตำบลต่างๆนะครับท่านจะมีมารยาในส่วนของข้อมูล
การศึกษา ต่อด้วยโรงเรียนบ้านภูเขาทองครับในสังกัด อันนี้มาในเสื้อสีเขียวน้ำเงินนะครับสีประจำโรงเรียนน้ำเงินขาว ครับมีผู้บริหาร ยังว่างอยู่นะครับมีผู้รักษาการนายเศรษฐพงษ์นวลเวียงแก แล้วก็มีคณะกรรมการกลุ่มนายสุบรรณยุพมิตรนะครับ ตามมาด้วยโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ครับ สีประจำโรงเรียนสี แสดดำนะครับแล้วก็ต่อด้วยโรงเรียนบ้านโนนใหญ่ ผู้บริหารโรงเรียนอาจารย์ผู้ท่านผู้อาจารย์ทศพล ครับสีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดงนะครับ โคกใหญ่ มาแล้วครับโคกใหญ่ขอไปครับมีโคกใหญ่มาสุดท้ายเลยนะครับ สีประจำโรงเรียนตำบลคำพะวงซึ่งเป็นตำบลเจ้าภาพ ในขณะนี้นะครับสนามโรงเรียนแห่งนี้ทำการแข่งขัน กีฬาโพชัยเกม กับท่านนักกีฬาประกอบไปด้วย 16 โรงเรียนนะครับ ในเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยครับผ่านหน้าประธานนะครับตำบลโพสีนะครับ ดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านโพสีฟ้าเหลือง แล้วก็มีป้ายสร้างสรรค์กีฬานะครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ เพราะสนามก็คือคนก็คือผู้สร้างชาตินะครับ รู้จักรู้รักสามัคคีทำดีเพื่อบ้านเมือง ครับแตกต่างแต่ไม่แตกแยก รวมพลังประชาไทยพ้นภัยยาเสพติด นะครับคำขวัญของตำบลโพสีนะครับ แล้วก็ต่อด้วยธง ริ้วของ อาเซียนนะครับแล้วก็ธงชาติ สวยงามทีเดียวครับตำบลโพสี ครับต่อด้วยโรงเรียนบ้านหนองนกทานะครับกำลังจะผ่านหน้าท่านประธาน ธงชาติ แล้วก็ธง ประจำโรงเรียนสีขาวแดงนะครับ แล้วก็มีหนูน้อยๆตัวเล็กๆนะครับถือธงชาติไทย โบกสะบัดนะครับก็มีธงสีสวยงามทีเดียวครับ ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านหนองนกทาที่เป็นคัดเลือกระดับอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับต่อด้วยตำบลขามเปี้ย ครับมามีโรงเรียนเมืองโพชัย โรงเรียนบ้านจำปา โรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่โรงเรียนบ้านหนองบัว แล้วก็โรงเรียนโคกกุงหนองหงหนองไฮวิทยาคม คทากรหมายเลข1สวยงามทีเดียวครับเป็นนักเรียนชั้นป .6 จากโรงเรียนเมืองโพชัยนะครับ แล้วก็มีน้องๆที่เป็นคทากรตัวเล็กๆกำลังเรียนอยู่ชั้นป .1 ผู้บริหารโรงเรียนท่านผู้อำนวยการสุรพลพลเยี่ยมนะครับ รองจากโรงเรียนเมืองโพชัยนะครับ โรงเรียนเมืองโพชัยสีประจำโรงเรียน ฟ้าแสด กำลังผ่านหน้าประธาน แล้วก็มีรูปสัญลักษณ์พานพุ่มเงินพุ่มทอง และก็ธงเลี้ยวขบวนธงชาติธงเหลือง ป้ายโรงเรียนเมืองโพชัยนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ผู้ถือป้ายนั้นเป็นนักเรียนชั้นป .6 ปีหน้าก็จะขึ้นม .1 แล้ว แล้วก็มีริ้วธงประจำโรงเรียนธงสี นะครับกำลังผ่านหน้าประธาน แล้วก็มีทีมทัพนักกีฬา กลุ่มอาเซียนชุดประจำชาติแล้วก็มีธงชาติบอกแล้วนะครับว่าประจำชาติอะไรบ้าง ค่านิยมหลัก 12 ประการนะครับมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์เสียสละอดทนกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอนะครับข้อ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามมีศีลธรรมรักษาความสัตย์ซื่อนะครับ แล้วก็มีระเบียบมีวินัยมีคุณธรรมมีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรมครับรู้จักดำรงอยู่ใน ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีความเข้มแข็งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะครับแล้วก็ มันศึกษาหาความรู้อยู่เสมออาจเป็นขบวนแฟนซีนะครับโรงเรียนรักษาศีลห้า โรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่นะครับแล้วก็ กำลังผ่านหน้าประธาน มีขบวนธงชาติและก็ธงฟ้าเหลือง ต่อไปโรงเรียนโคกกุงหนองหงหนองไฮวิทยา เอาผมมีวิทยาป่ะ กำลังผ่านหน้าประธาน ต่อด้วยโรงเรียนบ้านหนองบัวนะครับ ท่านผู้อำนวยการพยุงวรรณทอง สีประจำโรงเรียน แดงเหลือง นะครับมีสีแดงกับสีเหลืองหลากหลายมากเลยนะครับเป็นสีประจำ เป็นสีริ้วขบวนครับต่อด้วยโรงเรียนบ้านจำปา กำลังผ่านหน้าประธานนะครับ ท่านผู้อำนวยการปริญญาบุตรพงศ์นะครับและก็มี คณะกรรมการบริหารกลุ่มก็คือท่าน อาจารย์วิชัยศรีชัยมนนะครับ เจ้าของชุดเสียงวิชัยซาวนะครับ การจุดกล้องอยู่ขณะนี้ นะครับ
ท่านพ่อเมืองโพชัยท่านนายอำเภอโพชัยนะครับท่านกิตติชัยเผ่าพันธุ์ต่างนะครับ สำหรับ โรงเรียนบ้านอัครพิทยานั้น นำโดยท่าน ชัชวาลนะครับผู้อำนวยการชัชวาล โรงเรียนอัครพิทยา สีประจำโรงเรียน ตำบลอัครครั้งนั้นก็มีทั้งหมดด้วยกัน4โรงเรียน4สาขาลอยกระทง ว่าสำหรับที่สองประการนะครับก็ผ่านมาด้วยชุดกองทัพนักกีฬาต่อไปด้วยโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง โรงเรียนน้ำเกลี้ยงนี้ก็อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถธงชาติธงสี ประจำโรงเรียน เพราะว่าเขียวเยอะมากกว่าเหลืองก็เป็นนั้นว่าเขียวเหลืองและ ของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพชัยท่านทองล้วนมากเลยครับ โอ้สีสวยงามมากนี่สียังก่อ สีว่าสียังดีนี่ ฟ้าชมพู <laughs> ฟ้าชมพู มาหลายตัวนะ <laughs> บ้านโพนเท่า เป็นโรงเรียนหนึ่งในส่วนของ สวนอาคะนะครับเยอะ เพิ่นมาเพิ่นขนมาเครื่องเดียวบ่ พอท่องล้วนมาเอามาเครื่องเดียว <laughs> ถ้าเอามามากขึ้น มันจะเตรียมสนามไม่ได้บ้านเราครับ แดงเหลืองคือสีทองเหรียญน้ำมันเนาะมาเป็นอย่างครับนำโดยท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ แต่ไม่ใช่ประสิทธิ์คำภูผงนะครับ
ครับสำหรับกีฬานะครับวิ่งรายการที่101นะครับวิ่ง101นะครับวิ่ง50 เมตรอนุบาลชายรอบคัดเลือกรายการที่102ก็วิ่ง50 เมตรอนุบาลชายรอบคัดเลือกในฮีทที่2นะครับก็ขอให้เตรียมตัวไว้นะครับ
เฮากับมาเอาเชิญพ่อใหญ่พ่อป๋าพ่อแม่พี่น้องจังหน่อยขอเรียนเชิญครับ
ท่านจลาดขามช่วงเป็นมอบหมายให้ตัวกับผมนะครับที่พี่น้องฮักที่พี่น้องแพงเอาผมเองบ่อยากเว่ามากมายใกล้กองจนเกินไปในช่วงนี้นักกีฬาเฮ้านะครับพี่น้องกำลังมีการแข่งขันกันตัวกับผมเองก็อยากมอบให้พิธีกร
ปล่อยหรือยัง
ปล่อย
มี
รอบแรกรอบคัดเลือกเมื่อกี้นี่นะครับต่อไปชมการแข่งขัน50 เมตรอนุบาลชาย นะครับรอบที่2นี้ที่2นะครับก็มีโรงเรียน โคกกรุง นาเราโคกใหญ่จำปาโรงเรียนอัคคะนะครับ5โรงเรียนต่อไปนี้ อัคคะครับอัคคะนาเรา นาเรามาแล้วอัคคะ แข่งขัน ปล่อยตัวไปแล้ว ไปเรียนเลยเนี่ย เพิ่นบ่ให้เข้าสนามเพราะว่ามีใบซองโตอยู่นะครับ มารับใบประกาศให้ ผู้ฝึกสอนได้ทราบร่วมกันนะครับ บอลแลนไปถ่ายอยู่มองเส้นเริ่มต้นมันเพิ่นบ่ให้แข่ง ปล่อยตัวออกไปแล้วนะครับ
ตัดเชือกประเภทกีฬานะครับ ดังนั้นสนามเล็ก ตอนนี้ไม่มี
โรงเรียนโพชัย4โรงเรียนบ้านโคกใหญ่5โรงเรียนอาคาวิทยา6โรงเรียนบ้านนาเรานะครับให้นำนักกีฬามา ชิงชนะเลิศนักกีฬาอนุบาลนะครับอนุบาล ชายนะครับ50 เมตรโรงเรียนอนุบาลและประถมโรงเรียนโคกใหญ่และนาเราที่ ชิงชนะเลิศ อีกครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งไม่มา
อากาศต่อไปจับตามองด้วยนะครับ 5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ ได้แสดงออกแล้วถึงความ เป็นวัฒนธรรมของชาติ ธรรมศาสนา ตอนนี้กำลังแปลอักษรแล้วครับ เฉลยเฉลยอดไม่ได้ ตัวที่สองของผลมี2ตัว